คุณเคยรู้สึกไหมว่ามีบางสิ่งในจักรวาลกำลังดึงดูดเราพาเราไปสู่เหตุการณ์และผู้คนที่เปลี่ยนชีวิตราวกับทุกอย่างถูกจัดวางไว้อย่างมีจังหวะและท่วงทำนองวันนี้เราจะเปิดประตูเข้าสู่ความลับของพลังจักรวาลที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ก้าวไปสู่ความสมบูรณ์และความสงบอย่างแท้จริง แนะนำช่อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราแหล่งรวมเรื่องราวและพลังงานดีจากธรรมชาติและจักรวาลที่จะช่วยเสริมพลังใจเติมแรงบันดาลใจและเปิดประตูความเข้าใจในชีวิตหากคุณกำลังมองหาความรู้สึกสงบความสุขและแรงดึงดูดจากจักรวาลคุณมาถูกที่แล้ว พลังจักรวาลเปลี่ยนชีวิตและจักรวาล8ทิศไพเราะมาก พลังจักรวาลไม่ใช่เรื่องไกลตัวและไม่ใช่เพียงแนวคิดลึกลับที่มีอยู่แค่ในตำราโบราณแต่คือพลังชีวิตที่หมุนเวียนอยู่รอบตัวเราทุกลมหายใจเข้าออกทุกจังหวะหัวใจเต้นล้วนมีคลื่นพลังงานที่เชื่อมโยงกับจักรวาลอย่างแนบแน่น ในศาสตร์โบราณมีการกล่าวถึงจักรวาล8ทิศซึ่งแต่ละทิศไม่ได้เป็นเพียงทิศทางทางภูมิศาสตร์แต่เป็นทิศทางของพลังคลื่นความถี่และเสียงแห่งความสมดุลเสียงเหล่านี้เมื่อเรารับรู้และเปิดใจฟังจะไพเราะยิ่งกว่าบทเพลงใดๆเพราะมันคือเสียงที่สอดคล้องกับจังหวะหัวใจของโลกและหัวใจของเราเอง ทิศเหนือคือทิศแห่งความนิ่งสงบเป็นพลังที่เย็นช่วยให้จิตใจผ่อนคลายปล่อยวางความฟุ้งซ่าน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือคือพลังแห่งการเริ่มต้นกระตุ้นแรงบันดาลใจ จุดประกายความคิดใหม่ ทิศตะวันออกคือพลังแห่งการเติบโตแสงสว่างและการเปิดรับโอกาส ทิศตะวันออกเฉียงใต้คือพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์การดึงดูดทรัพย์สินและความสำเร็จ ทิศใต้คือพลังแห่งความกระตือรือร้นความอบอุ่นและการขับเคลื่อนสู่เป้าหมาย ทิศตะวันตกเฉียงใต้คือพลังแห่งความรักความสัมพันธ์และความเข้าใจซึ่งกันและกัน ทิศตะวันตกคือพลังแห่งการพักผ่อนการปล่อยวางและการเยียวยาหัวใจ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือคือพลังแห่งการปกป้องความมั่นคงและการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเรารู้จักและเชื่อมโยงตัวเองกับจักรวาลทั้ง8ทิศ เสียงแห่งความสมดุลจะดังก้องอยู่ในชีวิตเรา ไม่ใช่เพียงในหู แต่ในหัวใจ และในจิตวิญญาณ เหมือนบทเพลงที่ไม่มีวันจบ เสียงที่ผสมผสานระหว่างความเงียบสงบ กับจังหวะการเคลื่อนไหวของชีวิต และนี่เองคือความงดงามของพลังจักรวาลที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริง เมื่อเราเรียนรู้ที่จะฟัง และปรับจิตใจให้สอดคล้องกับมัน ทุกย่างก้าวของเราจะมีท่วงทำนอง ทุกการกระทำจะมีความหมาย และทุกลมหายใจจะเต็มไปด้วยพลังแห่งการสร้างสรรค์และการเยียวยา การเปิดใจรับพลังจักรวาลทั้ง8ทิศ ไม่ใช่เพียงการรู้ว่าทิศไหนให้พลังแบบใด แต่คือการใช้ชีวิตอย่างรู้เท่าทัน และปรับคลื่นพลังของตนเองให้สอดประสานกับทิศทางของจักรวาล คุณอาจเริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆ เช่นการนั่งเงียบๆในยามเช้า หันหน้าไปยังทิศที่คุณต้องการพลังในวันนั้น หากคุณต้องการความสงบ คุณอาจหันหน้าไปทางทิศเหนือ สูดลมหายใจลึกๆ และรับรู้ถึงพลังความเย็นที่โอบล้อมร่างกายและจิตใจ หากคุณต้องการแรงบันดาลใจ ลองหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และตั้งเจตนาชัดเจน ว่าวันนี้คุณจะเปิดรับความคิดใหม่ๆ และโอกาสที่จะก้าวไปข้างหน้า เสียงของจักรวาล8ทิศอาจไม่ใช่เสียงที่ได้ยินด้วยหู แต่มันคือความรู้สึกที่สัมผัสได้ด้วยใจ เมื่อคุณหลับตา คุณอาจได้ยินเสียงสายลม เสียงนกร้อง หรือแม้แต่ความเงียบอันลึกซึ้ง เสียงเหล่านี้ เมื่อคุณฟังอย่างตั้งใจ จะผสมผสานกับจังหวะการเต้นของหัวใจ จนกลายเป็นบทเพลงที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นคง และเต็มไปด้วยพลัง ลองจินตนาการว่าชีวิตของคุณเหมือนการเต้นรำในทุ่งกว้างกลางจักรวาล ทุกก้าวที่คุณก้าว มีเสียงดนตรีของจักรวาลเป็นพื้นหลัง เมื่อคุณก้าวไปทางทิศตะวันออก เสียงจะเปลี่ยนเป็นทำนองแห่งการตื่นขึ้น และความสดใส เมื่อคุณหมุนตัวไปทางทิศตะวันตก เสียงจะกลายเป็นท่วงทำนองแห่งการผ่อนคลาย และปล่อยวาง ความไพเราะของจักรวาล ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสียงที่ดังหรือเบา แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณเปิดใจฟังมันมากแค่ไหน และยิ่งคุณฝึกฟัง จิตใจของคุณก็จะยิ่งนิ่ง และสอดประสานกับจังหวะของจักรวาลมากขึ้น นี่คือกุญแจสำคัญ เพราะเมื่อจิตของคุณอยู่ในจังหวะเดียวกับจักรวาล สิ่งดีๆจะเริ่มไหลเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ ทั้งความสัมพันธ์ที่ดี โอกาสทางการงาน สุขภาพที่แข็งแรง และความสงบในหัวใจ เมื่อใดที่คุณรู้สึกเหนื่อย วุ่นวาย หรือสับสน ให้กลับมาฟังเสียงจักรวาล กลับมาหาทิศที่ให้พลังที่คุณต้องการ และจงเชื่อว่า จักรวาลไม่เคยปฏิเสธผู้ที่เปิดใจรับมัน พลังนั้นจะไหลมาหาคุณ เหมือนสายน้ำใสที่ไม่มีวันเหือดแห้ง และในทุกๆวัน หากคุณใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที เพื่อเชื่อมโยงกับจักรวาล8ทิศ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าโลกภายในและโลกภายนอกของคุณ ไม่ได้แยกออกจากกัน แต่เป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนเสียงดนตรีและจังหวะเต้นรำที่หลอมรวมจนกลายเป็นความไพเราะที่ไม่มีสิ้นสุด วิธีปฏิบัติ เชื่อมพลังจักรวาล8ทิศ 1. ตั้งเจตนาก่อนเริ่มต้น ก่อนจะเชื่อมพลังกับจักรวาล คุณต้องตั้งเจตนาให้ชัดเจน ว่าวันนี้คุณต้องการอะไร อาจเป็นความสงบ ความรัก พลังสร้างสรรค์ หรือความมั่นคง เพราะเจตนา คือสัญญาณแรกที่คุณส่งออกไปสู่จักรวาล เหมือนการปรับคลื่นวิทยุให้ตรงความถี่ 2. เลือกทิศให้ตรงกับพลังที่ต้องการ หากต้องการความสงบหันหน้าไปทิศเหนือ หลับตา และหายใจลึกๆ หากต้องการแรงบันดาลใจหันหน้าไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ปล่อยความคิดลื่นไหล หากต้องการการเติบโตหันหน้าไปทิศตะวันออก รับแสงและความสดใหม่ หากต้องการความอุดมสมบูรณ์หันหน้าไปทิศตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งใจน้อมรับพลังแห่งความมั่งคั่ง หากต้องการความกระตือรือร้นหันหน้าไปทิศใต้ เติมไฟในหัวใจ หากต้องการความรักและความสัมพันธ์ที่ดีหันหน้าไปทิศตะวันตกเฉียงใต้ เปิดใจรับความอ่อนโยน หากต้องการการพักผ่อนและเยียวยาหันหน้าไปทิศตะวันตก ปล่อยทุกอย่างไหลไป หากต้องการการปกป้องและความมั่นคงหันหน้าไปทิศตะวันตกเฉียงเหนือ รู้สึกถึงเกราะพลังคุ้มครอง 3. ใช้เสียงและลมหายใจเชื่อมต่อ เมื่อหันหน้าไปทิศที่เลือก ให้คุณหลับตา และฟังเสียงรอบๆอย่างตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นเสียงลม เสียงนก หรือแม้แต่ความเงียบ ให้หายใจลึกๆนับ4วินาที กลั้นไว้4วินาที แล้วผ่อนลมออกอย่างช้าๆนับ4วินาที ทำซ้ำ8ครั้ง เพื่อให้คลื่นพลังของคุณเข้าสู่สมดุล 4. สร้างภาพในใจ จินตนาการว่า พลังจากทิศนั้นไหลเข้ามาเป็นแสง หรือเป็นคลื่นเสียงที่ไพเราะ ล้อมรอบตัวคุณ อบอุ่นและปลอดภัย ยิ่งคุณจินตนาการชัด คลื่นพลังจะยิ่งส่งมาถึงคุณเร็วขึ้น 5. ปิดด้วยคำขอบคุณ หลังจากเสร็จสิ้นให้กล่าวคำขอบคุณต่อพลังจักรวาลต่อทิศที่คุณหันหน้าไป และต่อหัวใจของคุณเองที่เปิดรับคำขอบคุณนี้จะเป็นสะพานเชื่อมให้พลังไหลเวียนอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์เมื่อฝึกเป็นประจำ เมื่อคุณทำสิ่งนี้ทุกวันคุณจะสังเกตว่าเหตุการณ์ในชีวิตเริ่มเข้าที่ปัญหาหนักกลายเป็นเบาความรู้สึกติดขัดถูกแทนที่ด้วยความมั่นใจความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้น และแม้แต่สุขภาพก็ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เพราะเมื่อจิตของคุณสอดคล้องกับจักรวาลพลังที่เข้ามาจะไม่เพียงแค่เติมเต็มหัวใจแต่จะหล่อเลี้ยงร่างกายความคิดและวิญญาณของคุณไปพร้อมกัน และที่สำคัญเสียงไพเราะของจักรวาล8ทิศจะกลายเป็นเหมือนเพลงประจำชีวิตของคุณเพลงที่ไม่เคยเงียบไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนและไม่ว่าชีวิตจะเจออะไร ลองหลับตาลงหายใจเข้าอย่างช้าๆแล้วปล่อยออกอย่างผ่อนคลายจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่บนลานกว้างไม่มีสิ่งกีดขวางรอบตัวคือท้องฟ้ากว้างใหญ่ เต็มไปด้วยหมู่ดาวระยิบระยับและแสงจันทร์อ่อนๆโอบล้อมคุณไว้ คุณเริ่มหมุนตัวช้าๆเพื่อสัมผัสพลังของแต่ละทิศ เมื่อหันไปทางทิศเหนือคุณรู้สึกถึงลมเย็นอ่อนๆพัดผ่านแก้มเหมือนกำลังปลอบโยนหัวใจที่เหนื่อยล้าเสียงลมพัดเบาๆนั้นช่างไพเราะราวกับบทกล่อมจากธรรมชาติ หมุนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือคุณได้ยินเสียงระฆังใสกังวานอยู่ไกลๆคลื่นเสียงนี้ปลุกให้หัวใจคุณตื่นขึ้นเต็มไปด้วยความฝันและแรงบันดาลใจใหม่ๆคุณหมุนต่อไปทางทิศตะวันออกแสงแรกของอรุณสาดส่องเหมือนมือของจักรวาลที่เอื้อมมาสัมผัสไหล่คุณอย่างอ่อนโยนพร้อมเสียงนกที่ร้องต้อนรับวันใหม่ทุกจังหวะเสียงเหมือนกำลังบอกว่าเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เมื่อคุณก้าวไปยังทิศตะวันออกเฉียงใต้คุณได้ยินเสียงน้ำไหลใสและต่อเนื่องคล้ายกับกระแสแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่ไหลเข้ามาไม่หยุดพลังนี้ทำให้คุณรู้สึกมั่นคงอุ่นใจ และมั่งคั่ง จากนั้นคุณหันไปสู่ทิศใต้แสงแดดอุ่นๆส่องทั่วร่างพร้อมเสียงหัวใจเต้นของคุณที่เริ่มสอดประสานกับจังหวะของโลกเป็นพลังที่ทำให้คุณอยากก้าวต่ออยากสร้างสรรค์อยากลงมือทำ หมุนไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้กลิ่นดอกไม้หอมอ่อนๆลอยมากับลมคุณได้ยินเสียงหัวเราะของผู้คนที่รักกันเสียงนี้ทำให้หัวใจคุณนุ่มนวล พร้อมที่จะให้ความรักและเปิดรับความรักกลับคืนมา ทิศตะวันตกคือที่ที่ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า คุณได้ยินเสียงคลื่นกระทบฝั่งอย่างสม่ำเสมอ เหมือนบทเพลงแห่งการปล่อยวาง และการเยียวยา ทำให้คุณอยากพักใจและขอบคุณวันที่ผ่านมา และสุดท้าย ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ คุณสัมผัสได้ถึงพลังที่แข็งแกร่ง เหมือนมีใครบางคนคอยโอบปกป้องอยู่ เสียงลมที่พัดมาจากทิศนี้มีจังหวะมั่นคง หนักแน่น ราวกับบอกว่าคุณปลอดภัยแล้ว เมื่อคุณกลับมายืนอยู่ตรงกลาง คุณจะพบว่าทุกเสียง ทุกสัมผัส ทุกทิศทาง ได้ผสมผสานกันเป็นท่วงทำนองเดียว ท่วงทำนองที่ไพเราะที่สุดในจักรวาล เพราะมันคือเสียงของหัวใจคุณ ที่สอดประสานกับหัวใจของจักรวาลอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อเรารู้จักจักรวาล8ทิศ และเปิดใจรับเสียงไพเราะของมัน เราจะพบว่า พลังจักรวาลไม่เคยห่างไปไหน มันอยู่รอบตัวเรา อยู่ในลมหายใจ อยู่ในเสียงธรรมชาติ อยู่ในจังหวะหัวใจ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกเหนื่อย ให้หยุด สูดลมหายใจ แล้วหันหน้าไปยังทิศที่คุณต้องการพลัง คุณจะรู้ว่า ความสงบ ความรัก ความมั่งคั่ง และการปกป้อง อยู่ใกล้กว่าที่คิด และเมื่อจิตของคุณสอดคล้องกับจักรวาล เสียงไพเราะนั้นจะติดตัวคุณไปทุกที่ ไม่ว่าจะอยู่ในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส หรือวันที่มีเมฆครึ้ม คุณก็ยังจะได้ยินบทเพลงแห่งชีวิต ที่จักรวาลบรรเลงให้คุณเสมอ ขอให้ทุกท่านมีหัวใจที่สอดประสานกับพลังจักรวาล ได้ยินบทเพลงแห่งความสุขทุกเช้า และหลับอย่างสงบทุกคืน ขอให้พลังจากทั้ง8ทิศนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เติมเต็มทั้งกายและใจ และขอให้ทุกวันของคุณ เป็นวันที่งดงามและไพเราะดุจเสียงจักรวาล